ดีครับ อาทิตย์นี้เราจะพามา ไหว้พระเก้าวัดจังหวัดอยุธยา วัดแรกก็คือนี่เลย วัดใหญ่ชัยมงคล ที่รูปนี้ มีพระ เขาเรียกว่าอะไร ต้องไหว้ พระพุทธชัยมงคลในพระอุโบสถ พระอุโบสถจะอยู่ด้านนอก นี่ พระเจดีย์ ของวัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็มีทางขึ้นด้วย
ทางขึ้น เดิน
ทางขึ้น มีทางขึ้น ทางขึ้นข้างบน ไปสักการะพระธาตุ พระเจดีย์รอบๆจะมีพระพุทธรูป มีรอบๆพระเจดีย์จะมีพระพุทธรูป เยอะมาก รอบ รอบเลย
ไปนู่นเลยเนี่ย
แล้วก็จะมา บันไดแค่นี้เอง ตรงนี้จะเป็นเจดีย์เรียงรายอยู่หลายองค์มาก เจดีย์ถ่ายเจดีย์มั่งไงพี่จ๋าถ่ายเดี๋ยวเรา นี่มีเจดีย์
เจดีย์เก่า
เจดีย์เก่า นี่เป็นเจดีย์เก่า เดี๋ยวด้านนี้จะเป็นพระอุโบสถ ที่ไหว้
นะ
นี่เป็นพระอุโบสถ ไหว้พระดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงมีทุกอย่าง
หรือจะมีพนักงานโมให้ได้เลยนะครับ มาทีปีครั้งท่านถึงได้มาทันทีนะครับวัดใหญ่นะครับท่านไม่ได้มาบ่อยนะครับเมื่อมาแล้ว
นี่ตรงนี้ มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วย
มีโอกาสเวลาเขาได้เชิญนะครับก็ห่มรับพระถวายพระด้วยกันนะครับของท่าน100 บาทนะครับอนุโมทนาซะก่อนนะครับปัจจัยนะครับ แล้วรับผ้าไปกล่าวคำถวายในโบสถ์เลยนะครับเมื่อเข้าโบสถ์แล้วนะครับเมื่อกล่าวคำถวายหมดแล้วนะครับเอาผ้าออกมานะครับท่านอย่ามากั้นข้างนอกนะครับ เพราะด้านในเราไม่ได้ห่มให้นะครับเราห่มมาทุกที่มาลาดหรือด้านหน้าเลยนะครับ ครับเชิญนะครับทุกท่านเลยครับที่ตู้ด้านมือของเราได้เลยนะครับ มาแจ้งความจำนงได้เลยนะครับมาบอกพนักงานของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวพนักงานของเราจะจัดให้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านบอกว่าจะห่มรับพระถวายพระนะครับท่านจัดจ่ายปัจจัยไปแล้วนะครับไม่ได้ผ้านะครับบอกพนักงานของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวพนักงานของเราจะจัดให้เลยนะครับ เมื่อไม่ได้ผ้านะครับบอกพนักงานของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวพนักงานของเราจัดให้เลยนะครับพนักงานของเราที่นี่ใจดีนะครับ
เขาว่ากันว่าถ้ามาไหว้ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ใจดีทุกคนนะครับพนักงานของเรานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับและต้อนรับท่าน
มีชัยเหนือทุกสิ่ง โอเค
ด้วยรอยยิ้มอันดีงามนะครับพนักงานของเรานะครับ
มากับเรา มากับสตอท่องเที่ยวบ๊ายบาย
มาได้นะ
ใน